ครับอันนี้เป็นพลอยเพทายสีฟ้าน้ำทะเลเข้มกับ สีฟ้าน้ำทะเลหยดน้ำ กลมก็สวยนะครับ หยดน้ำก็สวย กลมประมาณ95น้ำหนักประมาณ95ขายหยดน้ำก็ 1.70 170 นะครับ ให้ดูเป็น พลอย นี่ครับ สีนี้สวยมากนะครับเม็ดนี้ สวยนะครับ95สีฟ้าอย่างนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ สีฟ้าอย่างนี้แล้วก็เป็น หยดน้ำนะครับหยดน้ำเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งครับ หยดน้ำแบบนี้ครับ เม็ดนี้ก็สีไม่จืดมากนะครับ ก็ ลองกว่าเม็ดแรกหน่อยหนึ่งนะครับ สีนี้ก็ทำจี้สวยครับหยดน้ำนะครับ หยดน้ำครับ พลอย ของเรา จะมีให้ดูเรื่อยๆนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับ